สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ชาวราศีเมษถือได้ว่าเป็นราศีแรกของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ได้แก่แกะนะครับคนราศีนี้มีลักษณะค่อนข้างจะดื้อรั้นไปหน่อยนะครับเอาแต่ใจไปบ้างแต่ก็ชอบคิดบวกและชอบพึ่งพาตัวเองเป็นหลักไม่ค่อยอยากพึ่งพาคนอื่นนะครับคนเกิดราศีเมษนี้มีความเข้มแข็งมีพลังขับเคลื่อนไปสู่ความสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์นะครับด้วยความที่เป็นราศีแรกของจักรราศีจึงมักมีลักษณะโดดเด่นคือเป็นจุดเริ่มต้นของทุกๆอย่างเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรสักอย่างในครอบครัวหรือสำหรับชีวิตตนเองนะครับเมื่อเริ่มแล้วก็จะมีพลังพุ่งพ่านไปข้างหน้าเกิดความสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์ใจนะครับ นิสัยลึกๆแล้วชอบการเปลี่ยนแปลงชอบความรวดเร็วและรักการแข่งขันเป็นอย่างมากชาวราศีนี้ ชอบแสวงหาสิ่งที่เป็นสัจธรรมนะครับด้วยดาวอังคารเป็นดาวประจำราศีที่ทำให้คนราศีนี้มีความกระตือรือร้นเป็นอย่างมากนั่นเองนะครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ วันนี้เช่นเคยนะครับอาจารย์มีโอกาสมาทำคลิปเติมกำลังใจให้กับกัลยาณมิตรนะครับวันนี้มาในหัวข้อฟ้าเปิดทางให้ท่านแล้วนะ สิ่งติดขัดกำลังจะหมดไปนะครับเช่นเคยนะครับคลิปแบบนี้เป็นคลิปสุ่มนะครับไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งดังนั้นแล้วใครที่เข้ามารับฟังขอให้เช็คพลังงานเบื้องต้นก่อนนะครับว่าพลังงานในวันนี้มันตรงไหมนะครับถ้าตรงก็ฟังเนื้อหาต่อไปได้เลยนะครับถ้าไม่ตรงก็ปิดไปได้เลยนะครับ อาจารย์ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณนี้นะครับขอให้พลังงานวันนี้ให้ออกมาให้แม่นให้ตรงกับท่านที่มีโอกาสเปิดเข้ามารับฟังด้วยนะครับ เอาละครับกัลยาณมิตรพลังงานที่ขึ้นมาในวันนี้มันเป็น คล้ายๆพลังงาน อาจารย์ขอใช้คำว่า The Bag ดีกว่านะครับ มันเป็นพลังงานของคนที่ ต้องแบกรับภาระอะไรทุกๆอย่างนะครับ ทั้งๆที่ ตัวเอง กำลังท้อตัวเองกำลังหมดกำลังนะครับ แต่คนรอบข้าง คนในครอบครัวยังเห็นท่านแข็งแรงอยู่ ยังเห็นท่านไหวนะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาอะไรต่างๆที่ท่านมีท่านไม่สามารถที่จะ ปรึกษาใครได้เลย ท่านไม่สามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากใครได้เลยนะครับ แม้กระทั่งคู่ชีวิต แม้กระทั่งคนที่อยู่ใกล้ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาทุกอย่างที่ท่านประสบพบเจอที่ผ่านมานะครับ มันจึง มาเป็นคำนี้ว่า The แบก คือต้องแบกรับไว้ทุกอย่าง ไม่สามารถที่จะระบาย ถึงแม้จะเจอเพื่อนสนิทที่พอจะระบายได้ ก็โดนหักหลังเอาเรื่องที่ไม่ดี เรื่องที่เราเล่าไปเล่าต่อในทางที่มันไม่ดีนะครับ จนทำให้ตัวท่านนั้น กลัว ไม่คิดที่จะเอ่ยปาก ไม่คิดที่จะเล่าความทุกข์ตัวเองให้กับใครฟัง เพราะที่ผ่านมาเหมือนท่านปลงแล้วว่าเล่าไปมันก็เท่านั้นแหละ เล่าไปก็ไม่มีใครช่วยได้ แม้แต่กระทั่งคนที่นอนข้างๆยังช่วยไม่ได้ แล้วนับภาษาอะไรกับเพื่อน เล่าไปก็มีแต่ผลเสียนะครับ นี่คือพลังงานในวันนี้นะครับ เอาละครับกัลยาณมิตรถ้าพลังงานตรงก็ฟังเนื้อหานะครับ เนื้อหาในวันนี้ตามหัวข้อนะครับ ฟ้าเปิดทางให้ท่านแล้วนะ สิ่งที่ติดขัดกำลังจะหมดไป หมายความว่าหลังจากที่ท่านได้มาฟังคลิปนี้แล้ว นั่นหมายความว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีให้กับชีวิตของท่านนะครับ จะเจอทางออก ใครที่มีปัญหาปัญหามันกำลังจะหมดไปนะครับ ทีนี้เรามาดูแนวทางสักนิดหนึ่งในช่วงที่ผ่านมาพลังงานท่านขึ้นมาว่าท่านนั้นเป็นเดอะแบก ท่านนั้นแบกความทุกข์ความเศร้า มัน กัดกร่อนกัดกินหัวใจทำให้ท่านนั้นเป็นคนที่เขาเรียกว่าผวาได้ง่าย มีความกังวล นอนไม่หลับนอนหลับไม่สนิท จะมีความคิดมากอยู่ในตัว ทั้งๆที่ปัญหามันยังไม่เกิดก็ชอบจะคิดมากไป เหตุเพราะท่านเจอปัญหามาเยอะนะครับ และทุกวันนี้ก็นอนไม่ค่อยหลับสนิท บางทีผวาว่าบางทีสิ้นเดือน เดี๋ยวจะมีค่าเรียนลูก เดี๋ยวจะมีค่าน้ำค่าไฟ ค่าเช่าหรือค่าผ่อนบ้านอะไรต่างๆนานานะครับ มันจะมีเป็นเรื่องปวดหัวอย่างนี้วนเวียนมาทำให้จิตใจมันไม่สงบนะครับ ทีนี้แนวทางนะครับ เชื่อว่าท่านประสบพบเจอกับปัญหาแบบนี้มันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ และท่านก็ผ่านพ้นมาได้ทุกๆครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีโอกาสได้ฟังคลิปนี้ ก็ขอให้มีกำลังจิตกำลังใจ ขอให้เข้มแข็งนะครับ สิ่งติดขัดมันจะหมดไป อันดับแรกท่านต้องเริ่มที่จะกำจัดความคิดลบๆจากความคิดไปก่อน เลิกที่จะพะวงให้ได้นะครับ เพราะพลังงานมันมันเกี่ยวกับแรงดึงดูดด้วยท่านคิดสิ่งใดมันจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา ในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาท่านคิดแต่เรื่องหนี้สินท่านคิดแต่ปัญหาว่าเดี๋ยวจะเปิดเทอมแล้วเดี๋ยวจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าเทอมให้ลูกเดี๋ยวจะสิ้นเดือนแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าผ่อนบ้านผ่อนรถค่าเช่าอะไรต่างๆนานาเป็นต้นเพราะฉะนั้นตั้งแต่นี้ไปขอให้มีกำลังจิตกำลังใจขอให้ตั้งใจให้คิดแต่สิ่งที่ดีที่สำคัญขอให้ท่านขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือบูชาอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นพระองค์ใดและถ้ามีโอกาสนะครับให้โทรกลับไปขอขมาคุณพ่อคุณแม่หรือถ้าท่านอยู่บ้านเดียวกับคุณพ่อคุณแม่ก็เขาเรียกว่าล้างเท้าให้ท่านสักครั้งนะครับหลังจากที่พระราหูย้ายนะครับล้างเท้าให้คุณพ่อคุณแม่สักครั้งและขอพรนะครับใครที่คุณพ่อคุณแม่เสียจากไปแล้วก็ขอให้จุดธูปนะครับหาท่านแล้วก็กล่าวอุทิศบุญกุศลบอกท่านไม่ต้องกังวลให้ท่านไปดีแล้วก็ขอให้ท่านให้พรให้โชคเรานะครับสิ่งเหล่านี้แหละมันจะเป็นจุดเริ่มต้นแก้ไขดวงชะตาทำให้ดวงชะตาที่มันติดติดขัดขัดอ่ะมันจะหมดไปแล้วพลังงานความคิดดีๆสิ่งดีๆที่ท่านปรับเปลี่ยนได้ที่ท่านคิดได้นั่นแหละมันจะหมุนวนกันเข้ามาใครที่ทำมาค้าขายมันก็จะเริ่มค้าขายคล่องขึ้นมีลูกค้ามากขึ้นใครที่ทำงานประจำนะครับก็งานมันก็จะมีปัญหาน้อยลงทำให้ท่านเครียดน้อยลงแล้วมีเวลาที่จะทำการค้าหาเงินเพิ่มสิ่งที่สำคัญเลยนะครับถ้าใครอยากให้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอย่าทำสิ่งเดิมๆต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงต้องทำสิ่งใหม่นะครับเคยได้ยินคำนี้ไหมครับว่าถ้าไม่ทำสิ่งใหม่ ความสิ่งดีๆมันก็จะไม่เกิดหมายความว่าถ้าท่านยังใช้ชีวิตวนลูปอยู่ตื่นเช้าไปทำงานกลับบ้านนอนตื่นเช้าไปทำงานกลับบ้านนอนชีวิตมันก็จะวนอยู่อย่างนี้นะครับแล้วจะหาทรัพย์ที่ไหนหาเงินที่ไหนหารายได้ที่ไหนเพิ่มในเมื่อตัวท่านเองไม่เปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้สิ่งดีๆก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้คือเคล็ดลับในวันนี้เอาละครับอาจารย์หวังว่ากัลยาณมิตรทุกท่านที่มีโอกาสเข้ามารับฟังนี้จะมีแนวทางในการใช้ชีวิตและมีกำลังใจสู้ต่อไปนะครับปัญหาแน่นอนว่ามันเข้ามามันก็ต้องออกไปได้นะครับไม่มีอะไรที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตหรอกครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ก็ขออวยพร ให้กัลยาณมิตรทุกๆท่านที่ประสบพบเจอกับปัญหาอยู่ตอนนี้ขอให้มีกำลังใจนะครับสู้ต่อไป แล้วให้ปัญหาที่มีอยู่ให้มันหมดไปเร็วๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สุดท้ายอย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะ เพื่อเป็นบุญกุศลให้กับตัวท่านเอง เพราะถ้าแชร์ไปแล้วคนอื่นไม่มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่าน แล้วเขาเกิดกำลังใจในการใช้ชีวิตไม่มากก็น้อย มันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนั่นเองนะครับ สุดท้ายก่อนจากขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ